สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ภูมิใจเสนอ มวยไทยหนึ่งท่าหนึ่งนาที หมัดตรงชกตาม หมัดตรงชกตามเป็นการชกหมัดที่อยู่ด้านหลังของเราตรงไปยังเป้าหมาย อาศัยแรงส่งจากเท้ามายังลำตัวจนถึงหัวไหล่ส่งไปที่หมัดเพื่อปะทะเป้าหมายเมื่อชกไปแล้วลำตัวและเอวจะบิดคว่ำลงรวมไปถึงสะโพกน้ำหนักตัวจะอยู่ที่เท้าหน้าโดยส่วนใหญ่หมัดตรงชกตามจะมีความหนักหน่วงและรุนแรงสร้างความเสียหายให้กับคู่ต่อสู้มากกว่าหมัดตรงชกนำเป้าหมายปลายคางใบหน้าขากรรไกร ติดตามชมมวยไทยหนึ่งท่าหนึ่งนาทีได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์